สวัสดีครับ จากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านเดอะซิตี้ราชพฤกษ์จรัญ 13 นะครับ หน้างานหลังนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่ได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมห้องอเนกประสงค์ข้างบ้านครับซึ่งต่อเติมใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็เรื่องของประตูเรื่องของกระจกเนี่ยลูกค้าเอาไซส์เท่าเดิมเลยนะครับก็คือบานใหญ่สุดๆไปเลยนะครับหน้างานนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับอันดับแรกครับตอนนี้เรามาอยู่ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับก็คือส่วนนี้ครับเป็นส่วนบริเวณที่เราต่อเติมนะก็จะมีงานห้องทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีงานหลังคาตรงนี้จุดหนึ่งครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำเป็นประตูแต่ก็เดี๋ยวต้องคุยแบบอีกทีหนึ่งว่าประตูจะทำระยะเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้ก็เหลือไว้เยอะมากๆนะครับส่วนตรงนี้ครับก็เป็นงานก่อผนังยาวเลยนะครับ งานก่อผนังยาวไปเลยนะครับเรื่องของงานก่อผนังเนี่ยเจาะลึกกันหน่อยดีกว่านะครับหลักของการก่อผนังเนี่ยจะมีด้วยกันหลักๆนะครับก็คือเรื่องของตัวเสาเอ็นแล้วก็ทับหลังเสาเอ็นเนี่ยคือจะเป็นตัวนี้นะครับในนี้เป็นเสาเอ็นนะครับตัวนี้จะเป็นทับหลังนะครับซึ่งสำคัญนะว่าจะต้องมีส่วนทับหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นทับหลังแบบหล่อนะครับก็คือกั้นแบบแล้วก็เทปูนไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ผมจับอยู่นี้นะครับก็คือตะแกรงกรงไก่นะครับด้วยความที่ว่าเนื้ออิฐมวลเบาใช่ไหมครับเนื้อของปูนที่เราเททับหลังเนี่ยมันเป็นคนละเนื้อกันมันไม่สามารถที่จะเชื่อมได้อยู่แล้วเวลาเราฉาบไปเนี่ยนะครับมันจะเกาะไม่เหมือนกันเกาะคนละผิวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตะแกรงกรงไก่ตรงนี้นะครับมาเชื่อมนะครับเพื่อที่จะให้ส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นส่วนที่เชื่อมระหว่างตัวทับหลังกับตัวที่เป็นตัวอิฐมวลเบาแบบนี้เวลาเราฉาบไปเนี่ยมันก็จะเกาะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะของการใส่ตะแกรงกรงไก่เพื่อเชื่อมเรื่องของผิววัสดุที่ไม่เหมือนกันครับแต่ตะแกรงกรงไก่เนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าต่างตรงนี้นะครับก็ต้องมีเรื่องของทับหลังแล้วก็เสาเอ็นเหมือนกันนะครับตอนนี้ช่างเขาก็หล่อขึ้นอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือสำคัญมากๆนะเรื่องทับหลังเสาเอ็นเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดเลยนะครับว่าทำประตูทำหน้าต่างนะครับหรือว่าเป็นงานก่อผนังที่มีความสูงเกินเมตร3เมตรขึ้นไปเลยหรือว่าถ้าสูงเกินเมตร50เนี้ยก็ทำไว้ก็ดีแล้วนะครับอย่างตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ไม่มีหน้าต่างนะครับก็จะมีทับหลังตรงกลางแต่พอเรามีหน้าต่างเนี่ยนะครับทับหลังต้องแยกกันไหมแยกเป็นตัวบนแยกเป็นตัวล่างแบบนี้ครับนี่คือจะเป็นหลักๆเลยนะครับของเรื่องงานทำหน้าต่างการทำประตูนะครับแล้วก็เรื่องหลังคาครับดูแลน่าจะเป็นโครงไซส์ XL นะเพราะว่าเป็นเหล็กเทิร์นกัน2ชั้นนะครับส่วนโครงด้านในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโครงที่ทำทั่วไปปกติเลยนะครับว่าคุณจะทำหลังคาไซส์ไหนอะไรแบบไหนก็ตามเนี่ยโครงข้างในเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับเรื่องระยะทันเนี่ยก็คือ add ประมาณ90ไม่เกินเมตรใช่ไหมครับเรื่องของเหล็กแปลนเนี่ยนะครับก็จะเป็นระยะ60 50ก็แล้วแต่ไปอย่างหน้างานนี้นะครับเป็นหลังคาที่มีฝ้านะครับเป็นห้องที่มีฝ้าตัวแปลนเนี่ยก็จะเป็นแปรเดี่ยวนะครับไม่ได้เป็นแปรคู่เพราะว่ามันไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับจะเป็นรูปแบบของหน้างานหมู่บ้านเดอะซิตี้ราชพฤกษ์จรัญ13นะครับผมบอกก่อนนะครับพื้นที่ผมยืนทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นส่วนของงานฐานรากเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดเลยนะครับที่ผมเคยรีวิวไว้ว่าเราตอกเสาเข็มทำไมใช้13ท่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปติดตามดูคลิปของ2อาทิตย์ที่แล้วก็ได้นะครับรูปแบบงานห้องก็จะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นนะครับถ้าใครต่อเติมงานห้องนะผมแนะนำเลยว่าลงเป็นเสาเข็มไมโครพายเนี่ยคือดีที่สุดเพราะว่าในเมื่อถ้าคุณทำเป็นงานห้องเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าเรื่องของงานพื้นกับหลังคาไปแล้วครับทำเป็นงานห้องเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เชื่อมติดกับตัวบ้านถูกไหมซึ่งคุณก็ไม่อยากที่จะเห็นเรื่องของ การทรุดการ crack การร้าวการแตกอะไรนะครับเพราะนั้นก็ลงไปเสาเข็ม micropile เนี่ยก็ดีที่สุดนะครับแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเสาเข็ม micropile มันไม่ทรุดเลยอ่ะมันมีโอกาสที่จะทรุดอยู่แล้วตัวบ้านเดิมเองเนี่ยที่ลงไปเสาเข็มปกติเนี่ยของที่เขาทำงานฐานรากตัวบ้านเนี่ยมันก็ทรุดเหมือนกันแต่แค่ว่ามันทรุดของตัวมันเองเราไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบกับมันหรือไม่ก็ถ้าคุณสังเกตนะสมมติว่า ดินสมมติว่าบ้านไหนมีอายุนานๆเนี่ยคุณสังเกตได้เลยบางทีอ่ะดินมันจะสไลด์เข้าใต้ถุนบ้านไปมันก็จะเป็นเรื่องของการยุบตัวทรุดตัวของพื้นธรณีปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้เซียนมากก็อาจจะเจาะลึกไม่ได้แต่ว่าเรื่องของดินต่างๆเนี่ยมันมีการขยับตัวทรุดตัวอยู่ของมันอยู่แล้วเพราะว่าโลกเราเนี่ยมันหมุนตลอดใช่ไหมแผ่นเปลือกโลกขยับที่มันเกิดแผ่นดินไหวหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับมันเป็นเพราะการขยับของแผ่นเปลือกโลกด้วยความที่ว่าโลกเรามีแรง G ถูกไหมแล้วมันก็หมุนรอบตัวเองใช่ไหมมันก็ทำให้มันก็ขยับขยับแล้วก็ดึงดูดดึงดูดไปเรื่อยๆมันเลยทำให้เรื่องของการที่ดินอ่ะมันสไลด์เข้าใต้ตัวบ้านหรือว่าดินเกิดการขยับตัวทรุดตัวหรือแคกอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับจะเป็นรูปแบบนะครับของการต่อเติมงานห้องอเนกประสงค์นะครับที่ลงเป็นเสาเข็ม micropile ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวดูภาพรวมอีกทีนึงเห็นไหม รูปแบบหน้างานประมาณนี้นะครับนี่คือลูกค้าต่อเติมห้องอเนกประสงค์จากตัวบ้านนะครับออกมาข้างบ้านแบบนี้แบบยาวๆใหญ่ๆไปเลยนะครับก็เหมาะสำหรับทำเป็นออฟฟิศหรือว่าทำเป็นเรื่องของ ส่วนต่อขยายเพิ่มเติมออกมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านออกมาอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับรับรองครับงานเล็กงานใหญ่อะไรก็ตามครับจบให้ได้หมดเลยนะครับ นี่ให้ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ นี่เลยนะครับเรื่องของหลังคาเนี่ยก็จบใต้ตัวบ้านชั้น2พอดีนะครับเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของน้ำย้อนน้ำอะไรด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีอย่างหนึ่งนะถ้าเราจบใต้ตัวนี้มันทำให้เวลาฝนสาดนะครับมันจะมีตัวนี้คอยบังข้างหน้าให้เราอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครมีเรื่องของบัวมีเรื่องของตัวเชิงแบบนี้ที่มันยื่นออกมาก็แนะนำครับว่าทำหลังคาจบใต้ตัวนี้ดีที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็วางแผ่นเทิร์นหลังคาไปแล้วก็ใส่ flashing ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำมันลงเข้าซึมตรงผนังตัวบ้านอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องนะครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมทำได้ทุกอย่างเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ DMT ครับ let's go.